อบอุ่นและชัดเจน นนกุล ชานนถึงน้องปีใหม่ หากได้แต่งแม่แอฟ ทักษอร ต้องเป็นครอบครัวเดียวกันจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต โดยในล่าสุดนนกุล ชานนได้ออกมาเปิดใจ ให้สัมภาษณ์ในรายการ Shares to Share อี พี ยี่สิบสี่ ยอมรับว่าจริงจังเรื่องแต่งงานอยากสร้างครอบครัวกับนางเอกสาวคุณแม่สุดสตรอง แอฟ ทักษอร และได้พูดถึงน้องปีใหม่ ทำเอาได้ใจแฟนๆไปเต็มๆ โดยบางช่วงบางตอนหนุ่มนนกุลก็ได้พูดขึ้นมาว่า ทุกคำพูดที่สัมภาษณ์สื่ออาจจะเล่นๆบ้าง แต่ผมจริงจังทุกคำพูดนะ ในเรื่องความรักเราอยากจะแต่งงาน สร้างครอบครัว มีลูกกับพี่เขา แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นจะต้องมีน้องปีใหม่ด้วยอยู่แล้ว เป็นครอบครัวเดียวกัน จนถึงวันสุดท้ายของชีวิต บอกเลยว่าประโยคนี้ได้ใจแฟนๆไปเต็มๆ โดยมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ อยากเจอผู้ชายแบบนนกุลเนาะ นนกุลพร้อมสร้างครอบครัวแล้ว แม่แอฟว่าไงหนา ลุ้นครอบครัวใหม่ ต้องมีน้องปีใหม่ด้วย นี่คนหรือเทพบุตรจิตใจดีจังค่ะ ขอให้เป็นครอบครัวแห่งความสุขสันต์ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มอย่างนี้ตลอดไปนะคะ จะรอชื่นชมจากใจค่ะ เป็นต้น